เป็นหลักปิดระยะจัดแถว
เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้ว เริ่มปฏิบัติ2 นาที พร้อม เอา กระโดดอันนี้ก่อนวันที่สองกระโดดพุ่งเลยเดี๋ยวต้องนี้นะวันที่สามพุ่งเข้ามาลุกขึ้นมาไปหนึ่ง 49อ่ะเริ่มเดินแล้วเวลา วิ่งโอเคเยี่ยมกันนะนักเรียน
โอ้ยแล้วเฮ้ย
เวลาดีมาก11 47 2 คน 14 14 16 14ล้วนไม้รักสมัคร ตกทอด
แก่ลูกหลาน
แก่ลูกหลาน
สืบต่อไป
สืบต่อไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า มุด ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือทุกครั้งเมื่อกี้ไม่ทันกดถ่าย อันเพื่อนเตรียม 5 ครั้ง ปฏิบัติ 1 2 3เดี๋ยวครูจะเริ่มแสดงให้ เราจะชิดนี่ไว้อย่าให้พ้นแนวนี้
เดินเข้ากล้อง
เราไม่แน่ใจ อย่างนี้ได้อันนี้จะเป็นท่า ให้สื่อสารกันได้ดู ห่างๆกันเดี๋ยวติดเดี๋ยวมันแอบปล่อยกันเจอมือ หรือว่าเคสอย่างที่ เจอปืนใช่ไหม ก็เอาของมาวางไว้ก็ได้แล้วแต่นั่น มุดเอาของมาวางไว้ปืนคนนี้ ปืนอันนั้นก็มาคนนี้
Cover ได้ทุกชุดเลยสั่ง cover สั่งตรวจค้นสั่งอะไรได้หมดเลยเหมือนที่เราเรียนมานะครับ
จัดรูปแบบการลาดตระเวนเหมือนเมื่อวานอ่ะมันเอาหน้ามันง่ายชุดที่เรามาเลยมาต่ออ่ะลองแบบนั้นเราไม่เงี้ยไอ้คนข้างหลังอ่ะพยายามบังเพื่อนไว้บังเพื่อนมันต้องโผล่ไปบังเพื่อนไว้
จัดกำลังการยืนก่อน เออ
คนนี้อยู่ในรถ คนนี้รถให้ผมเห็น ทั้งสองคนเลย
สองคน
ดูมือหน่อยครับ
คนข้างหลังอ่ะพยายามบังเพื่อนไว้บังเพื่อนมันต้องโผล่ไปบังเพื่อนไว้ คนนี้อยู่ในรถ
มองหน้าครู
ไปเรื่อยๆหยุด นะค่อยเขาจะค่อยเปิดให้เห็น สั่งทีละอย่างให้เขาทำตามเราสั่งแล้วเราเห็นว่าเราปลอดภัยเอามือช่วยที่ตอนจับเสื้อเลยยังไม่ต้องหมุน ผู้ต้องหามานี่เร็วเฮียโจรมาเฮียโจรกำลังโชว์ แต่ถ้าเขาต่อสู้จน หาซื้อมาถ้าหาซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรก็ปิดไปตรงนี้จับผิดอะไรก็อยู่ที่มึงปลอดภัยเนาะลองไปหาเล่นดูนะเนี่ยท่าเนี้ยสี่ท่าตรงนั้น ไม่ได้มองครูเลย เห็นไหมฟันแดงๆปะ เดี๋ยวถ้ากล้องภาพนิ่งเสร็จแล้ว เดินเข้ามาใกล้กันนะครับกล้อง เขาอีกนานผมก็ไม่ได้อยู่แล้วโอเค สุดยอดเลย แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับไปเก็บ